สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามา เปลี่ยนชุดหัวเทปกันนะครับ กับเครื่องเล่น เทปรีลยี่ห้อ teac รุ่น สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเรามายกชุดเปลี่ยนหัวเทปกัน ตอนนี้หัวเทปยังแบบ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับสึกมากเลย ทำให้เสียงมันอู้อู้นะฮะ แล้วก็การอัดการ record นี่เสียงไม่ดีเลยนะครับ เราก็มาเปลี่ยนกัน ก่อนทำทุกครั้งนะครับ เราต้องถ่ายรูปไว้นะครับ ว่าสายไหนเป็นสายไหนนะครับ ไม่งั้นเน่านะครับ ไม่งั้นเราจะทำไม่ได้นะครับ เอาคืนไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนจะใช้ การจดเอา เราก็ถอดชุดนี้ก่อนนะ ตัวนี้ยับเลยนะครับ โดนปรับ อ่า โดนปรับอาซิมุตมานะครับ โดนปรับหัวน็อตมายับเลย นี่ครับ ถ้าไม่ปรับ ดีๆนะครับ ปรับจากโรงงานมาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ครับ มาร์กยังอยู่เลยครับ ปรับมาได้แบบ หยาบมากนะครับ เสียของ อ่า ตอนนี้เป็นของเก่านะครับ ที่โดนปรับ มาเรียบร้อยนะครับ เละมากเลยครับ ในตรงนี้ก็สึกนะครับ หัวนี้สึกแล้วนะครับ หัวเล่น เสียงมันก็จะไม่ใส หัวนี้ยังพอได้นะ หัวนี้ก็ยังพอได้นะครับ ความจริงเอาหัวนี้กับหัวนี้มาสลับกันได้นะครับ ซ้ายขวา หัวนี้กับหัวนี้สลับได้นะครับ ครับลองเล็งดูนะครับมันจะไม่ตรงนะ ถ้าหัวที่ดีนะครับเวลาเล็งไปอย่างนี้นะครับ เส้นตรงนี้นะครับ มันจะตรงถึง ตรงถึงกันหมดเลยนะ อันนี้ไม่ตรงเลยครับ ลองทาบดูเลย นี่ครับ เส้นมันจะไม่ตรงการ record การ นะการ record การเล่น มันก็จะใช้ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ เส้นนี้ก็ไม่ตรงนะ เห็นไหม โดนปรับมาเละเลย มาดูของตัวนี้ที่เราจะใส่ไปตัวนี้เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเราต้องมาเช็ดความสะอาดให้เรียบร้อยนะ นี่ครับ มาดูของอันนี้นะครับ เส้นมันจะตรงกันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเหลื่อมกันไม่เยอะนะครับเส้นมันจะตรงกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันครับ การล้างทำความสะอาดนะครับทินเนอร์นะ cotton bud เช็ดครับ ก็เดี๋ยวพอเล่นๆไปนะครับ อ่าเนื้อเทปก็จะ ขัดเอง โอ้ใส่กิฟเลยตัวนี้ ตัวนี้เป็นหัวลบนะครับเป็นแม่เหล็ก มีสนิมเขียวนิดหน่อยจะใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็กริปเลย ตัวตัวนี้นะครับถ้าเราแกะขาย ขายได้นะ ตัวละห้าร้อยนี่ขายได้เลยห้าสิบสิบห้า พันห้านะครับตัวนี้นะครับ ถ้าแกะขายก็อยู่ในประมาณสองพันนะสองพันนี่มีคนจับเลยนะ นี่ครับ ไม่ต้องไม่โดนปรับอย่างนี้นะครับ มุมต้องได้ เราก็เช็ดทำความสะอาดให้นะ ตัวนี้เป็นตัวตัวจับสนามแม่เหล็กนะครับ เวลา หมดม้วนนะครับมันจะกลับหน้าเองอัตโนมัติ ตรงนี้เราก็ต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ความจริงสายตรงนี้ต้องขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่เราเอาอย่างนี้เลยเพราะว่า มันจะทำให้เรา งงมากนะครับ
กับดาวเขาอยู่บนฟ้า นุ่งผ้าห่มแพร เจ้าลืมหรือไร เธอจะไม่รักฉันก็ตาม เธอใจฉัน รักเธอ จะรักเธอไม่มีรอยร้าว ตราบ